สวัสดีจ้าทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง ก็แมงโก้ไง จะใครอะนะทำแรงไม่ได้เพราะมีคนกำลังจ้องมองเราอยู่ มองทำไมก่อนอย่าเพิ่ง อ่ะให้ดูว่าตอนนี้ดูจากชุดแล้วก็สถานที่แล้วนะจ๊ะ ง่าย บอกได้เลยใช่ไหมว่าอยู่ไหนนะให้ดูก่อน อ่ะ ตอนนี้แมงโก้ก็อยู่ที่ สหรัฐอเมริกา รัฐแคลิฟอร์เนียนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือ <laughs> แมงโก้ก็คืออยู่ที่วัดอินเดีย แต่จะขึ้นชื่อให้ว่าวัดชื่ออะไร เพราะแมงโก้ก็จำไม่ได้ นะ มาอินเดียมาวัดแขกทั้งทีก็ต้องแต่งตัวให้แบบถูก ธีมถูกไหม มากับเพื่อนนะจ๊ะวันนี้ก็จะพามา สถานที่ที่หนึ่งที่แบบว่าคนไม่ค่อยจะมากัน เวลามาแคลิฟอร์เนียถูกไหมเพราะว่ามาแคลิฟอร์เนียจะมาแบบว่าวัดแขกทำไมอะไรเงี้ย มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะจ๊ะจะให้ดูว่า วัดสวยนะ เดี๋ยวก็ไปดูรอบๆกันว่าวัดนี้มีอะไรบ้างโอ้แดดร้อนมาก แดดร้อนมากวันนี้ ตามที่เห็นนะ เอากล้องเข้าไปไม่ได้ ก็ดูเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆแล้วกัน ข้างในก็ประมาณว่าเป็นสวยเลยแหละ ประมาณนี้แหละ เป็นประมาณนี้แต่ว่าแบบสักด้วยหินอ่อนนะแบบเต็มไปหมดเลยอะ อาจจะไปดูอาจไป search ใน Google ดูอาจจะมีคนแอบถ่ายอยู่ข้างในแต่แมงโก้ ไม่เห็นก็คือเอากล้องเข้าไปไม่ได้นึกว่าจะแบบพาไปดูข้างในได้อย่างนี้เนาะบรรยากาศรอบๆก็เป็นประมาณ ใน นี่แค่เดินลงไป พาไปดูรอบๆแทนแล้วกันเนาะ วันนี้นึกว่าจะหนาวเอาจริงๆ ร้อน อากาศร้อนแบบว่าแดด ส่องมากวันนี้ นะ ดีกว่าหนาวนะเอาจริงๆแล้ว ร้อนดีกว่าหนาว แสงดี ตอนนี้ก็กำลังพาไปเดินรอบๆอยู่ คือแดด ส่องตรงนี้พอดีเนี่ย น่าจะ ได้สักช็อตอยู่นะ น่าจะแบบ อะไรเงี้ยเก๋ๆอยู่ เดี๋ยว ไหนเพื่อนถ่ายรูปให้ก่อน Can you take photo for me please?
แต่แดดส่องมากแดดส่องหน้ามากเลย หน้าไหม อินฟลูหน้าไหม ร้อน ดีขึ้นหน่อย แล้วตรงนี้ก็สวยนะ ไม่ค่อยมีทริปอินเดียไง อินเดียไม่ได้ไปนานแล้วอะ มาแต่อเมริกาก็เลย ซื้อชุดนี้มาแล้วก็ต้องหาสถานที่ใส่แล้วก็คือ perfect มากเลย สถานที่คือ perfect มากได้ใส่ชุด คิดถึงอินเดียไม่ได้ไปนานแล้ว สัก episode คงจะเก๋เนาะ อินเดียนี่คือแบบว่าดิบ แบบสวยอะ ดิบเถื่อน แต่เลิศสนุก ผจญภัย นั่งสามล้ออะไรเงี้ย ก็เอาแบบอินเดียสไตล์แบบว่า อเมริกาไปก่อน เนาะ มุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย เดี๋ยวในนี้ก็จะแบบว่าลิงก์ อินสตาแกรมรูปภาพที่ถ่ายเซตวันนี้ให้นะจ๊ะว่าสวยสวยขนาดไหนเดี๋ยวจะให้เพื่อนถ่ายให้เพื่อนก็ ถ่ายสวยอยู่ นะ โอเค Can you take more photos for me please? There. From เดี๋ยวจะตั้งกล้องให้ดูว่าเพื่อน From here. Maybe about can I tell you?
Okay.
Maybe here.
Yeah.
อ่ะมุมก็ต้องแบบ 45 องศาของตัวเอง เขาก็จะกดไปใช่ไหม กดไปเรื่อยแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อย ร้อนแดด ร้อนแดด ยิ้มหน่อย โอเค thank you สวยเลย thank you เนี่ยต้องเช็ครูปนะจ๊ะ เวลาผู้ชายถ่ายให้ต้อง อย่าเชื่อซะทีเดียว ต้องเช็ค ถ่ายสวยแหละ แต่ว่ามันต้องได้แบบว่าแนวที่เราชอบไง ตอนนี้ก็กำลังเดิน ไปรอบๆสถานที่นะจะให้ดูจัดสวน ตรงนี้น่าจะเป็น น้ำพุมั้ง ก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าอะไร แต่ถ้าเป็นน้ำพุคงจะเก๋นะ เวลาน้ำพุแล้วแบบเล่นแสงงี้เนาะ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปวิวเลยนะเนี่ย ถ่ายแต่ตัวเอง แมงโก้ต้องคิดประโยคซะแล้วเพราะว่าคนชอบมาถามว่าเธอถ่ายคอนเทนต์เธอถ่ายอะไรถ่ายเก็บไว้ดูเองรุ่นนั่นเหรอเราก็ยังไม่อยากบอกว่าอะไรยังไงเนาะเราก็แบบว่าถ่ายดูเองอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวจะก็เลยคิดไปคิดมาว่าก็ต้องคือถ้าเราบอกเขาว่าเรามี YouTube Channel เขาจะตามก็จะได้ follower เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ายังเขินอยู่ไง ยังไม่ค่อยลึงอ่ะ ยังไม่ค่อย get used to อ่ะ ก็เลยต้องแบบว่า เขินบอกเขินไปก่อนว่าฉันทำดูเองอะไรอย่างงี้อ่ะสวยนะ ตรงนี้คือข้างหน้ามั้งเนี่ย เขาจะบอกว่าเป็นข้าง น่าจะบอกว่าเป็นข้างหน้า ไม่หัก ไม่หักสักคะแนน สวยดี สวยเลย ให้เพื่อนถ่ายรูปให้อีกก่อน <laughs> No, I don't think it's a good one. Maybe here. Just one or two photo, just me in the front, just there.
Okay, you're gonna stand there?
Yeah. Yeah.
Oh.
From this up.
Yeah. Oh, you only want your waist up.
Yeah. Yeah. You're flashing me.
Huh?
You're flashing me. <laughs>
Okay, look at those. Tell me if you like them.
Oh. Oh. You know what? I thought I wouldn't like it, but it's really good. Can I please have another shot from high angle? Like that.
Yeah.
Like that.
Uh-huh.
Yeah.
Here.
Yeah. Please.
Okay.
Yeah.
You want your whole body or no?
No, just thank you, sir. Pass.
ขณะนี้เราก็ได้ออกมาจากวัดแล้วนะจ๊ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เมื่อกี้ให้เพื่อนถอดชุดอินเดียให้แล้วเพื่อนก็ถอด เราก็ตั้งกล้องแต่ลืมกดอัด ตอนเมื่อวันนี้ลืมกดอัดไปสองรอบแล้ว โอ้ยมีแต่แบบว่าอะไรแบบตลกตลกแต่ก็ไม่ได้อัดไว้ลืม ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแต่ว่าจะไปพักช้อปปิ้งก่อนว่าจะไป Trader Joe's ว่าจะไป Trader Joe's จะไป Ross แบบว่าไปช็อปของเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมาอเมริกาเขาแบบว่าเขาจะชอบมีเสื้อผ้าถูกๆ แบรนด์ที่แบบ made in USA อย่างเงี้ย พวกGuess อะไรเงี้ย ที่ต่างประเทศแพงใช่ไหมออสเตรเลียอะไรเงี้ย ที่นี่แบบถูกมาก เพราะว่ามันเป็น แต่ว่ามันเป็นคอลเลกชันเก่าๆไง แต่เขาขายไม่ออก แต่เราก็ไปซื้อมาใส่เขาก็ไม่มีใครรู้เป็นคอลเลกชันเราก็ไม่ได้สนใจว่าคอลเลกชันใหม่เก่าเนาะเราจะพาไปดูกันว่า เขาขายอะไรอะไรยังไงบ้างเนาะมันก็อยากได้กระเป๋าเดินทางใบใหม่ ก็จะไปหาเดินดูว่ามีอะไรเดี๋ยวจะไปให้ทัวร์ให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน Ross Store จามันก็อยากจะได้กระเป๋าเดินทางใบใหม่ ซึ่งที่นี่ก็อาจราคาถูกกว่าที่ออสเตรเลียนะ แล้วก็การที่ซื้อกระเป๋าเดินทางของลูกเรือนี่อาจสามารถไปเคลม tax เคลมภาษีคืนได้ อ่ะ อันนี้ที่บอกไปหรือยังว่าแบรนด์เนี่ย Guess เนี่ย ที่อเมริกาเนี่ยถูก คู่นี้เห็นไหม37 ดอลคูณเท่าไหร่ คูณ30เหรอ คู่ละพันเงี้ย เห็นไหม แต่ในช็อปจริงของเขาแพง เนี่ยแมงโก้ก็ใส่ แมงโก้ก็ใส่แบรนด์นี้ มันถูกที่เนี่ย ของแบบ ยี่ห้อเก๋ๆที่ made in USA ที่มันถูกนะCalvin Klein อย่างเงี้ยเห็นไหม คู่นี้ก็ราคาเท่ากับ Guess เมื่อกี้3 ดอลนี่ไง Guess Guess ก็40 ดอลคูณ3เองนะจ๊ะ4 3 12 1,200เห็นไหม ดูกระเป๋าเดินทางกัน like this I like.
Pardon me.
เออเนี่ยชอบแบบนี้เพราะว่ามัน expand ได้เยอะเนี่ยเห็นไหมที่ออสเตรเลียไม่ค่อยมีแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมใบใหญ่ขึ้นเลยนี่แหละก็เลยมาอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ใบไหนเดี๋ยวขอดูก่อน ขอเลือกดูก่อนนะจ๊ะ เดินออกมาแล้วจ้ะไม่ได้อะไรเลย มีของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สิ่งที่อยากได้ก็เล็กไป กระเป๋าเล็กไปนะ ก็ keep looking แล้วกัน ก็ไปดูที่ใหม่ ก็ใช้อันเดิมไปก่อนจนกว่าเราจะเห็น จนกว่าเราจะเจอของที่ถูกใจนะจ๊ะ ช็อปต่อไปก็คือ Trader Joe's จะไปซื้อกระเป๋า iconic bag ของ Trader Joe's ที่ขึ้นชื่อนะว่าจะเอาไปฝาก เอาไปขาย <laughs> เอาไปขายที่ออสเตรเลียที่ไทยเผื่อมีคนซื้อเก๋เป็นกระเป๋าที่แบบว่า famous นะกระเป๋าที่อยากได้ไม่มีอ่ะ มีหมดด้วยเหรอ ปกติมีแบบว่าเป็นแบบเยอะๆอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่มีอ่ะ งง ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นไม่มี ไปดูไปเดินรอบก่อนเผื่อแบบว่ามีขายที่อื่น เออ ก็ไม่มีหมดไปแล้ว หมด สาขานี้หมด และเราก็ไม่ได้สักอย่าง ทั้งสองกระเป๋ากระเป๋าลาก ไปทำงานกับกระเป๋า Trader Joe's ไม่มีสักอย่าง วันนี้แบบว่า วันนี้ mission fail นะคะ แต่ว่าจะมาใหม่ จะมาใหม่อีก สัปดาห์หน้าก็จะมาอีก วันนี้หาเพื่อนก่อน อ๋อ เจอแล้ว เพื่อนหาย วันนี้เพื่อนหายทั้งวัน เพื่อนชอบหนีทั้งวันเลยวันนี้ I was waiting for you.
I don't know where you were waiting at.
ขึ้นรถแล้วนะจ๊ะกำลังจะกลับโรงแรมแล้ววันนี้เหนื่อยมาก ตัดภาพมาถึงห้องแล้วนะ เหนื่อยกำลังจะนอน อีกประมาณ 4 ชั่วโมง เขาก็จะ call time มาแล้ว ก็ต้องลุกเตรียมตัวรีดพงรีดผ้าเก็บห้องอะไรเงี้ย เมื่อคืนก็มาถึงประมาณทุ่มหนึ่ง flight delay มาก delay 3-4 ชั่วโมงมาถึงโรงแรมทุ่มหนึ่ง วันนี้ call time ประมาณทุ่มหนึ่งเหมือนกันคือเร็วว่า24 ชั่วโมง จากที่สั้นแล้วก็สั้นอีกก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีเวลาพักเท่าไหร่ แล้วก็ไปทำกิจกรรมเยอะแยะเลยวันนี้บอกว่าไม่มีหรอกคนที่แบบว่ามีเลเวลสั้นแล้วก็ไปทำเยอะขนาดนี้ นอกจากยูทูบเบอร์คนนี้ <laughs> ก็แบบว่าอยากพาไปเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อมีเพื่อนที่นี่ก็อาสาขับรถพาไปเที่ยวหน่อย พาเพื่อนๆ follower subscribers ไปเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะสำหรับ episode นี้ก็แค่นี้แหละ episode หน้าค่อยว่ากันใหม่นะ เจอกันใหม่ episode หน้าจะพาไปไหนอะไรยังไง นะจ๊ะ ติดตามกันนะ subscribe นะ กดไลค์นะ กดกระดิ่งนะ ค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะ